อันนี้คืออีหยังอ่ะ
Black Tour
อ๋อ Black Tour อ๋อ
เกล็ดสวยไม่มีขาวอะไรเลย
เออ Black Tour Black Tour Black Tourmaline
เกล็ดสวย มาก 3A
อีตัว Black Tourmaline นี่คือเขาทำหน้าที่แบบว่า
พี่เบียร์ กล่องอันนี้ด้วยนะเอาไปวาง
สลายพลังงานลบ
เกือบลืม
บ้านใครที่อยู่ใกล้วัด <laughs> ขอโทษทีนะไม่ใช่วัดนี้ วัดเนี่ยบริเวณโบสถ์มีแต่พลังงานดีๆนะแต่ที่ไปเกาะแถววัดหรือว่าที่นั่งเล่นอยู่บนหลังคาเมรุเนี่ย ป้าเล่นมากอีกนิดนึงขอโทษนะคะเวลาทำมาหารับประทานของชยุทธเขาอันนี้คือสลายพลังลบได้ด้วยตัวเขาเอง protect แล้วก็สลายค่ะโดยที่ไม่ต้องล้างหินเลยโดยเฉพาะยิ่งเวลาในบ้านเราเนี่ย
ไม่ใช่ก็ไม่ได้ค่ะแม่
ใคร รู้สึกมีอะไรมาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรประมาณเนี้ย ตั้งทัวร์มารีนไว้ ก็ช่วยได้เยอะเลย
เป็นเหมือนข้างหลัง
หรือว่าใครถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าไปข้างนอกมาสมมติไปที่อโคจรหรือที่ที่คนเยอะๆมาเนี่ย
ห่วงข้างหลังใช่ไหมคะ เราจะมีแต่ห่วงแม่ลองดูสร้อยคอข้างหลังหนูอะค่ะ
อยู่กลับมาอยู่เอามากอด
ที่ห้อยๆอยู่อะ
อยู่เอามานั่งกำหรืออยู่มานั่งสมาธิแบบเนี้ยป้าจะชอบทำแบบนี้กับ Black Tourmaline เสร็จอย่างเงี้ย
เอกใจกันแล้วค่ะยาค่ะ
มันก็จะเหมือนกับ ประมาณนี้
มาหาเอาแต่ของชาวบ้านไปขายให้
นี่ อย่างนี้ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็แบบ แล้วเขาก็จะกระจายออกไปอย่าลืมว่าพวกเราเนี่ยตามออร่าเราจะมี energy worm หรือว่าพวก นิฟ อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพวก นิฟ เนี่ยเขาจะฝังอยู่ลึกๆแต่ถ้าเราเจออะไรพวกนี้
ไม่เดี๋ยวขอแทรกก่อน
อะไร
ผมจะใช้คำว่าพวกกาฝากทิพย์หนอนทิพย์แล้วมีคนถามว่าหนอนทิพย์มาจากไหนบอกว่ามาจากปลาร้าพวกอะไรพวกนี้แหละ
หัวแตก คือพวกนิฟเนี่ยหรือถ้าภาษานั้นจะแปลว่าเน่าเหม็นก็จะเป็นหนอนพลังงานนะคะเป็น
มีแต่ห่วงแบบนั้นนะคะคุณแม่
energy worm เขาเป็น
ทำไม่เป็นเลยค่ะ
being ชนิดหนึ่งแต่เป็นขึ้นความถี่ต่ำถ้าเจออย่างทัวมาลีนเนี้ยเรามาจับไว้เนี่ยเขาจะเสริมmagnetic field ให้เราเข้มข้นขึ้นแล้วพวกนี้เขาจะไม่มีที่อยู่
มีแบ็คทัวร์สองอันใช่ไหมคะ
ถ้าจับแรกๆเนี่ย ใช่ใช่มี Black Tour สองอันเราจะรู้สึกคัน
คุณ
ราคาไม่
ยิบยิบ
แม่ยิ่งคนที่หนึ่งเดียว
เหมือนกัน โอเค
อาจจะบอกว่าตอนที่พวก you ใช้พวก you อาจจะรู้สึกคันเล็กๆนะคะคันยิบยิบยิบตามตัวเพราะว่าจะมีเหมือนกับมีอะไรบางอย่างใช้มันจะรูขุมขนทนให้ได้เนาะ มันก็จะดีขึ้นเอง
มันดันออกมาใช่ไหม
ใช่มีการขับออก
มี
ขับ
มา
3,300 กับ
พลังไม่ดีออกมาใช่ไหม
3,300
ขับ
กับ
คนละราคาที่สองคนไปเบิ่งดีๆ
พวกนิดนั่นแหละ
สูบไปมันถูกบอกมันป่า
อันใหญ่อันใหญ่